ว
นมออกแล้วเหรอ เอาล้างใหม่เร็วๆล้างน้ำตาที่หนูร้องอ่ะที่หนูร้องเมื่อเช้าอ่ะล้างออกเร็ว
หนูร้องอยู่บ้านเอง
ๆเอาเหรอ มาโรงเรียนหนูก็ร้องไม่ใช่เหรอเมื่อเช้าอ่ะ
หนู หนูไม่เอา หนู หนูไม่ หนูไม่ร้องไห้
ไม่ร้องไห้แล้วเหรอ
ไม่ร้องไห้
เอาแล้วใครร้องนะเมื่อเช้าน่ะเมื่อกี้ใครร้องเมื่อกี้ก่อนนานุ้ยมาน่ะ
หนูอ่ะ
ก่อนนานุ้ยมาน่ะใครร้อง
หนู
เดินติดตูดคุณครูอยู่น่ะใคร หนูเหรอ
ใช่
เดินติดตูดคุณครูอยู่ ร้องไห้ตาบวมเลยใครก็ไม่รู้
หนู
หนู สะอาดยัง
สะอาดแล้ว
สะอาดแล้วปิดน้ำค่ะ ปิดน้ำค่ะ
มันเก่งยังไง
เอาหมุนค่ะหมุน โอเคนั่นแหละ
ทำเก่ง